ชาตรามือแบรนด์ไทยนะครับที่อยู่คู่คนไทยมากว่า100 ปีเนี่ยทำรายได้นะครับปี 2565 ไปถึง 2,000 ล้านบาทเขาทำการตลาดยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปดูประวัติของชาตรามือก่อนที่อยู่กับคนไทยมาเป็น100 ปีเนี่ยเขาเริ่มยังไงฮะบรรพบุรุษตระกูลเรืองฤทธิเดชได้เดินทางจากจีนเข้ามาตั้งรกรากในประเทศไทยเมื่อปี 2463 และเริ่มทำธุรกิจชาจีนครั้งแรกในชื่อลิมเมงกีบนถนนเยาวราชนะครับโดยนำเข้าชาแท้ๆทั้งชาอูหลงชาเขียวชาแดงจากจีนมาสู่ไทยครับช่วงแรกนะครับของธุรกิจเป็นการรับผลิตชาและขายส่งให้กับร้านชาชงอื่นๆในพื้นที่ต่างๆเท่านั้นและจุดเริ่มต้นของชาตรามือนะครับเกิดขึ้นเนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเขตร้อนครับชาจีนร้อนจึงไม่เป็นที่นิยมในหมู่คนไทยเท่าที่ควรทางลิมเมงกีนะครับจึงนำเข้าชาแดงมาทำเป็นชาไทยและชาดำแทนและเปลี่ยนจากการเสิร์ฟแบบร้อนมาเสิร์ฟแบบพร้อมน้ำแข็งนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของคนไทยที่เป็นเมืองร้อนโดยชื่อชาตรามือนะครับเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2488 แต่เป็นแค่แบรนด์บนถุงชาที่รถเข็นและร้านชาใช้นะครับแต่ในช่วงแรกทางแบรนด์เขาไม่ได้ตั้งชื่อแบรนด์ว่าชาตรามือนะครับแต่คำว่าตรามือนั้นมาจากโลโก้สีแดงสดดั้งเดิมที่ใช้ตั้งแต่สมัยก่อนซึ่งเป็นรูปกาชงชาและมีมือยกนิ้วโป้งให้ที่สื่อถึงความเป็นเลิศและลูกค้าติดภาพจำโลโก้ครับจนเรียกติดปากกันไปเองครับว่าชาตรามือแบรนด์ชาตรามือจริงๆแล้วนะครับเพิ่งมาขายปลีกให้กับผู้บริโภคเมื่อไม่นานนี้เองครับเพราะในช่วงแรกของการทำธุรกิจชาตรามือทำธุรกิจเป็นผู้ผลิตใบชาและส่งขายตามร้านต่างๆหรือที่เราเรียกว่า B2B นั่นเองนะครับแต่ที่เราคุ้นหูคุ้นตากับชื่อของชาตรามือก็เพราะว่าร้านชาทั้งแบบรถเข็นทั้งแบบคาเฟ่ในห้างต่างใช้ชาตรามือเป็นวัตถุดิบทั้งสิ้นตั้งแต่อดีตกาลแล้วครับเอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงมาเปิดร้านชาขายเองครับเนี่ยก็เพราะผู้บริหารรุ่นที่2และ3ที่เห็นโอกาสทำธุรกิจและเปิดร้านชาและทำแบรนด์ชาตรามือขายปลีกให้กับผู้บริโภคเองครับชาตรามือนะครับมีโจทย์ทางการตลาดที่ท้าทายมากๆเพราะเขาต้องเอาแบรนด์ตั้งแต่รุ่นปู่ย่านะครับมาให้ถูกใจคนรุ่นใหม่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายในปัจจุบันเขายึดหลักอะไรในการทำการตลาดบ้างครับอย่างแรกที่พวกเขาทำนะครับก็คือการตกแต่งหน้าร้านให้มีความโมเดิร์นผสมผสานความคลาสสิกเอกลักษณ์ของร้านชาจีนสมัยก่อนรวมถึงแก้วนะครับก็มีการออกแบบรูปทรงให้โมเดิร์นกลายเป็นความขัดแย้งครับระหว่างความวินเทจกับความโมเดิร์นที่ลงตัวครับ เทคนิคการตลาดที่น่าสนใจอีกอันของชาตรามือนะครับคือการทำการตลาดแบบแฝงๆสังเกตดูนะครับเวลาเราเห็นคนถือแก้วชาตรามือเนี่ยจะสะดุดตาและสามารถจำได้จากดีไซน์วินเทจของโลโก้มากกว่าการที่เราเห็นแก้วชายี่ห้ออื่นๆตรงนี้นะครับผมถือว่าชาตรามือคิดถูกมากๆที่คงความวินเทจความโบราณของโลโก้ไว้กลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นให้กับแบรนด์ครับการตลาดที่น่าสนใจอีกอันของชาตรามือนะครับก็คือการต่อยอดเมนูคิดสูตรต่างๆแล้วออกเมนูใหม่ๆนะครับอยู่เสมอ ซึ่งในเมนูใหม่ๆเหล่านี้นะครับเขาก็ทำการศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าและรอโอกาสที่เหมาะในการออกเมนูใหม่ครับ เช่น ชากุหลาบ โดยแบรนด์ชาตรามือนะครับได้ปล่อยชากุหลาบออกขายครั้งแรกช่วงวาเลนไทน์แต่เป็นเมนู Limited Edition เฉพาะช่วงนั้นเท่านั้น แล้วที่พิเศษยิ่งกว่านั้นนะครับคือการผลิตแก้วลายกุหลาบใหม่ทั้งหมดเพื่อเป็น packaging ของชากุหลาบโดยเฉพาะ สร้างความพิเศษให้เมนูสมเป็น Limited Edition ลูกค้าถ่ายลงคอนเทนต์แน่นอนครับ ถือว่าเป็นการทุ่มงบนะครับแล้วก็กล้ามากนะครับที่สั่งผลิตแก้วในสายผลิตดีไซน์ใหม่นะครับผมเคยเจอแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์นะครับมีความตั้งใจแบบนี้อยากทำอะไรพิเศษแบบนี้ สุดท้ายไม่ได้ทำครับเพราะขี้เกียจการปล่อยเมนูใหม่นะครับในช่วงเวลาที่ถูกต้องก็เป็นเรื่องสำคัญ ชากุหลาบนะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกุหลาบ ชาตรามือเนี่ยเลือกเวลาในการปล่อยชากุหลาบได้ถูกต้องมากๆนะครับก็คือช่วงวาเลนไทน์ อยากฝากตรงนี้นะครับให้เจ้าของธุรกิจหลายๆรายนะครับเวลาออก product ใหม่เนี่ยดูช่วงเวลาดูโอกาสนิดนึง การที่ออกเมนูใหม่ แล้วให้มันตรงกับกระแสที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะช่วยทำให้ของที่ออกใหม่เนี่ยฮิตติดตลาดได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ และอีกสิ่งนะครับที่ทำให้ชากุหลาบฮิตคือกระแสครับ เพราะช่วงแรกที่ขายมีคนปล่อยข่าวครับว่าชากุหลาบจะทำให้ถ่ายดีถ่ายคล่อง กลายเป็นกระแสถึงขั้นมีคนรีวิวทำคลิปหาข้อมูลถกเถียงในโซเชียลกันว่าทำไมถึงถ่ายได้ถ่ายดีนะครับหลังจากกินชากุหลาบนี้จนถึงขั้นมีแฮชแท็กครับชากุหลาบราชินีขี้แตกเลยครับ เรื่องแฮชแท็กนี้นะครับที่ทำให้ฮิตเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าเป็นความตั้งใจของชาตรามือนะครับสร้างความน่าสนใจเรื่องสรรพคุณของการถ่ายคล่องเนี่ยเป็นออร์แกนิกหรือว่าเป็นการจัดตั้งนะครับเป็นการจ้าง KOL แล้วให้พูดถึง แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จครับ การตลาดนะครับวิธีการ fear of missing out หรือ FOMO คืออะไร มันคือกลยุทธ์การตลาดออนไลน์นะครับ โดยมีลูกเล่นใช้อารมณ์ผ่านตัวอักษรประกอบในคอนเทนต์เพื่อกระตุ้นให้กลุ่มเป้าหมายที่กำลังรับชมรู้สึกพลาดไม่ได้กับกิจกรรมนั้นๆ FOMO นะครับเป็นการตลาดที่เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นมาก เพราะเป็นวัยอยากรู้อยากลอง พร้อมทดลองทุกอย่างที่เป็นเทรนด์ อีกอันนะครับที่ถือเป็นการตลาดที่น่าสนใจมากๆของชาตรามือก็คืออะไรฮิต อะไรที่ผุดขึ้นมาเป็นเทรนด์ใหม่เนี่ยชาตรามือนะครับจับเข้ามาแล้วรวมสร้างเป็นเมนูใหม่ทันทีครับ เช่นลาเต้ที่มาพร้อมท็อปปิ้งไข่มุกใบเตยนะครับเอาความฮิตของชานมไข่มุกมาผสมรวมกับรสชาติใบเตยที่หอมถูกใจคนไทยครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งของชาตรามือที่สามารถจับกระแสมาสร้างเมนูใหม่มัดใจกลุ่มวัยรุ่นได้ครับการตลาดจับกระแสมาพลิกแพลงกับเมนูตัวเองแบบนี้นะครับต้องไวครับคิดได้แล้วต้องออกขายให้เร็วก่อนกระแสจะจาง เรื่องนี้สำคัญมากครับ ซึ่งถ้าคุณนะครับมีแบรนด์ธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารนะครับแล้วรับมรดกตกทอดที่เป็นกิจการเนี่ยมาจากอากง คิดให้ดีนะครับว่าเราจะทิ้งชื่ออากง ทิ้งโลโก้ที่อากงสร้างไว้ แล้วไปหาคนรุ่นใหม่ด้วยโลโก้ใหม่ หรือจะเอาสิ่งที่อากงมีให้มาปัดฝุ่นแล้ว adapt ใช้แบบชาตรามือ